ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Re:Legend นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเทคนิคการเล่นและก็ความรู้เบื้องต้นสำหรับคนที่จะเล่นเกมนี้นะครับ ครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด 12 ข้อนะครับ ที่ผม list มาก็จริงๆแล้วมันจะมีรายละเอียด ลึกๆข้างในอีกมากมายนะครับ ก็ใครอยากรู้ลึกกว่านี้ก็คอมเมนต์ถามกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเกมในเวอร์ชัน1.0 หรือเกมตัวเต็มแล้วนั่นเองนะครับ มาเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแรกนะครับ เกมนี้นะครับจะ มีการ auto save นะครับ เวลาเราออกจากเกม เท่ากับว่าเราไม่สามารถใช้ soft rollback เพื่อย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งที่เรา ทำผิดพลาดได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาที่เราโหลด save เข้ามาเนี่ย ไม่ว่าเราจะออกเกมตรงไหนนะครับ เราจะไปเกิดที่บ้าน เสมอ นะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อแรกที่ทุกคนควรรู้ไว้ก่อนนะครับ ข้อที่2นะครับ เวลาขุดแร่หรือตัดต้นไม้นะครับ จะมี damage อยู่ 3 ระดับ ซึ่งก็คือระดับ ปานกลางระดับน้อยแล้วก็ระดับมากนะครับ ถ้าเราขุดถูกมุมเนี่ยมันก็จะทำให้ damage กับต้นไม้ และก็แร่พวกนั้นเนี่ยได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับ เวลาขุดก็ ให้เราหมุน รอบๆแร่หรือรอบๆต้นไม้ที่เราต้องการจะตัดนะครับ เพื่อหามุมที่ถูกต้อง แล้วก็ทำให้ขุดแร่ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อที่3นะครับ เวลาเราปลูกผักที่อยู่ในน้ำนะครับ ปลูกผักใต้น้ำนั่นเอง มันจะมีปลาเนี่ย มากินผักเรานะครับ ซึ่งผักใต้น้ำเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรดน้ำเนาะแต่มันจะมีปลา คอยมากินผักเรา ซึ่ง เวลาจะไล่ปลาพวกนั้นไปเนี่ย เราต้องไปกดทีละต้น หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการขี่ปลาตัวใหญ่นะครับว่ายไปใกล้ๆผักบริเวณ ที่เราปลูกผักไว้นะครับ มันก็จะไล่ปลาตัวเล็กๆ พวกนั้นที่มากินผักเราไปได้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่4นะครับ เมื่อฆ่ามอนแล้วเนี่ยมันจะมีหรือมอนหรือแมกนัสในเกมนี้นะครับ มันจะมีข้อมูลเข้าไปในหนังสือนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปดูได้ว่ามอนตัวนั้นเนี่ยชอบกินอะไร หรือว่า มอนตัวนั้นเนี่ย มี buff อะไรให้เราถ้าเราจับมาอยู่ในปาร์ตี้ หรือแม้แต่กระทั่งมอนตัวนี้จะวิวัฒนาการโดยใช้ status อะไรหรือของกินอะไรเลเวลเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ มันจะมีบอกหมดเลยนะครับ เพราะงั้นเวลาเราอยากได้ตัวไหนให้เราฆ่าก่อนนะครับ แล้วก็เปิดดูข้อมูลที่อยู่ในหนังสือนั่นเองนะครับ ข้อที่5นะครับ วิธีเพิ่มหัวใจให้กับแมกนัสนะครับ หัวใจเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญในการพัฒนาร่างของแมกนัสในเกมนี้นะครับ วิธีการเพิ่มหัวใจมีอยู่ 3 วิธีนะครับ ก็คือให้อาหารที่เราให้อาหารที่ชอบเนี่ยก็จะหัวใจเพิ่มขึ้น ถ้าเราให้อาหารที่น้องไม่ชอบเนี่ย หัวใจก็จะลดลงด้วยนะครับ เพราะงั้นก็ให้ระวังไว้ด้วย 2 ก็คือไปซื้อแปรงมาขัดนะครับ ซึ่งแปรงเนี่ยก็จะขายอยู่ในร้านขายเมล็ด หรือร้านค้าของเอมิลี่หรือเปล่า หรือเอมิเลีย ผมไม่แน่ใจชื่อ NPC เหมือนกันนะครับ น้องหัวเหลืองอ่ะ โอเคครับ แล้วก็วิธีที่3นะครับ ก็เป็นวิธีที่ไม่ต้องลงทุนอะไรครับ ให้เรากด F ค้างเพื่อพูดคุยกับแมกนัสของเรานั่นเองครับ เวลากด พูดคุยเนี่ยบางที มันอาจจะกดไม่ติดนะครับ ถ้าเป็นตัวในคอกอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยู่ในคอกแล้วไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้เนี่ย ให้เรากด F ย้ำๆก่อนสัก 3-4 ทีนะครับเราค่อยกด F ค้างนะครับ มันก็จะแก้ไขบั๊กตรงนั้นได้นะครับ แล้วก็3วิธีที่พูดมานี้นะครับทำได้วันละ1ครั้งเท่านั้นนะครับหมายถึงวันในเกมนะครับ ก็ทำวันละอย่างอันเดียวพอครั้งเดียวพอนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเค ต่อไปอย่างที่6นะครับ วิธีการทำผักยักษ์นะครับ หรือว่าพวกผักอิกตินะครับ ที่มันมีตัว G ห้อยอยู่ที่รูปนะครับก็คือผักยักษ์ ซึ่งผักยักษ์เนี่ยจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อใช้จับพวกการเดียนหรือใช้พัฒนาร่าง แมกนัสบางตัวนะครับจำเป็นต้องใช้ผักยักษ์ด้วย วิธีการทำนะครับก็คือผักยักษ์เนี่ยมันคือผักธรรมดา4ต้นมารวมกันเป็นต้นใหญ่นะครับ โดยวิธีทำคือเราต้องใส่ปุ๋ยธรรมดานะครับ ซึ่งจะราคา 250 ต่อถุงนะครับ ลงในผักทั้ง4ต้นนะครับ เป็นเวลา 3 วัน หลังจากผ่านไป 3 วันแล้วเนี่ย พอเช้าวันถัดมาเนี่ย เอฟเฟกของปุ๋ยนะครับ มันจะยังขึ้นอยู่ จากนั้นเนี่ยให้เราใส่ปุ๋ยถุงละ 5,000 เข้าไปนะครับ ปุ๋ยที่จะทำให้ผักกลายเป็นผักยักษ์นั่นเอง พอใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องรออีกนะครับ ในระหว่างที่รอเนี่ย คือเราอย่าไปเก็บผลของผัก ถ้าเป็นผักที่สามารถเก็บได้หลายรอบอ่ะ บางคนอาจจะเห็นว่ามันมีผลออกมาแล้วสามารถเก็บไปก่อนได้เลยไหมอะไรเงี้ย อย่าไปเก็บนะครับ เพราะถ้าเรายิ่งเก็บผลเนี่ยผักก็จะไม่กลายเป็นผักยักษ์ให้เรานะครับ รวมถึงผักที่เก็บได้ครั้งเดียวก็เหมือนกันนะครับ ต่อให้ผลมันออกมาแล้ว ผลของผักมันสุกแล้วอ่ะเราก็อย่าเพิ่งเก็บนะครับ รอให้มันกลายเป็นผักยักษ์ก่อนเราค่อยเก็บก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือวิธีการ ทำผักยักษ์นะครับ ต่อไปนะครับอย่างที่7นะครับ มันจะมีมอนลักษณะพิเศษนะครับ เป็นมอนเงากับมอนสวรรค์นะครับ ก็จะเป็นสีแบบดำๆกับสีแบบคล้ายๆมอนแบบมีดวงดาวเกาะตามตัวนะครับ ก็จะเป็นมอนชนิดพิเศษนะครับ ที่จะสุ่มเกิดในแผนที่นะครับ ซึ่งมอนเงาเนี่ยโอกาสที่จะเจออยู่ที่ 0.06% ส่วนมอนสวรรค์ โอกาสที่จะเกิดอยู่ที่ 0.01% นะครับ ถ้าเจอเนี่ยก็รีบจับเลยนะครับ มันไม่ใช่บั๊กของเกมนะครับ แต่เป็นสีพิเศษของมอน นะครับผม ส่วนเรื่องความเก่งกาจของมอนเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมคิดว่ามันไม่ได้เก่งขึ้นนะครับ แค่ มันเป็นสีที่หายากเฉยๆนะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องที่9นะครับ เอ้ยไม่ใช่เรื่องที่8ก่อนนะครับมอนทั่วไปเนี่ยจะทำการ regenerate หรือว่าเกิดใหม่เนี่ยทุกๆครั้งที่เราออกจากห้องนะครับ สมมุติว่าเราจะฟาร์มมอนเงาเนี่ยเราสามารถออก ห้องแล้วก็เข้าห้องเข้า map นั้นออกเข้า map อย่างนั้นอ่ะไปวนไปเรื่อยๆเพื่อหามอนเงาได้นะครับ แต่สำหรับมอนที่เป็นบอส map หรือที่เขาเรียกว่า guardian ในเกมเนี่ยมันจะเกิดแค่วันละ1ตัวเท่านั้น ซึ่งเราไม่สามารถออกเข้า map เพื่อ reset มันได้นะครับ แล้วก็ข้อที่9นะครับ การปลดล็อกของ craft ขั้นถัดไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดอาวุธ หรืออุปกรณ์ทำฟาร์มเนี่ย เราจะต้อง craft ของบ่อยๆนะครับ เพื่อให้เลเวลการ craft ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น และปลดล็อกของ craft ขั้นถัดไปนะครับ โดยที่เราเนี่ยสมมุติว่า เรา craft ของเลเวล1ที่ปลดล็อกมาตอนเลเวล1เลยเนี่ย ถ้าเรา craft ของเลเวล1ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะสามารถปลดล็อกของ craft เลเวล2กับเลเวล3ได้ แต่จะไม่สามารถปลดล็อกของ craft ที่มาตอนเลเวล4ได้นะครับ ถ้าเราปลดล็อกอยากปลดล็อก ของเลเวล4เนี่ยเราก็จะต้อง craft ของเลเวล2หรือเลเวล3นะครับ ก็คือพูดง่ายๆของ craft เนี่ยมันจะสามารถปลดล็อกขั้นสูงกว่ามันได้แค่2ขั้นนะครับ เท่านั้นแล้วยิ่งเรา craft ของที่ขั้นสูง มากๆเนี่ยมันก็จะทำให้ level up ขึ้นได้ไวนะครับ แล้วก็เรื่องการเก็บของนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะฟาร์มมอนเพื่อเก็บเลเวลหรือว่า หาวัตถุดิบมาเพื่อสร้างของมาขายหาเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหาเงินในเกมเนาะ เวลาเราฟาร์มเนี่ยมันจะมีเทคนิคอยู่นะครับ ก็คือให้เราจับแมวน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นแมวน้ำร่าง1ร่าง2หรือร่าง3ก็ได้นะครับ น้องเนี่ยจะมี skill taunt ที่ใช้เรียกมอนทั้ง map มารวมกันตรงที่น้องอยู่นะครับ พอเรียกมาแล้วเนี่ยเราก็จะตีมอนทั้งหมดนั้น ตายใช่ไหมพอตายปุ๊บเนี่ยมอนมันเยอะ ของที่ drop เนี่ยมันก็จะเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาเก็บของนะครับเราไม่ต้องกด F ย้ำๆนะครับแล้วให้เรากด F ค้างนะครับ มันจะดูดของรอบๆตัวเราทั้งหมดเข้าตัวเลยนะครับ แล้วก็เรื่องที่ 11 นะครับ การอัพ status นะครับ อันนี้อาจจะ สำหรับคนที่ไม่คิดอะไรมากนะครับ ให้อัพ ค่าความโชคดีหรือ luck นะครับล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่า luck เนี่ย จะเพิ่มอัตราการคีนะครับทำให้เราคีบ่อย ซึ่งตอนนี้ผมอัพ luck จนตันแล้วเนี่ย ก็อัตราการคีเกือบจะ 100% เลยนะครับ จะคีทุกดอกเลยก็จะตีแรงอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายกายภาพหรือสายเวท ก็สามารถอัพ luck ล้วนในการเล่นได้เลยนะครับ แถมการรับอัพความโชคดีล้วนเนี่ย มันยังทำให้เราเนี่ยสามารถ drop ของจาก monster ได้ง่ายอีกด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่ 12 นะครับ เวลาเรา craft ของนะครับ มันจะมีแถบสีนะครับ ไล่ตามก็จะมีทั้งหมดสีสีนะครับ ก็คือ ส้มเหลืองฟ้าเขียวนะครับ ให้ท่องไว้เลยนะครับ ว่าส้มเหลืองฟ้าเขียวทำไมต้องเป็นสีตามนี้นะครับ เวลาเรา craft ของเนี่ยมันจะมีของที่ craft ออกมาแล้วเนี่ยจะมีหลายเกรดนะครับ แต่ละเกรดก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันออกไป อย่าง ถ้าเป็นเกรดที่สูงที่สุดเนี่ย status หลักของอันนั้นเนี่ยก็จะสูงแล้วก็จะมี option ด้านล่างเพิ่มมาอีก3 option นะครับ โดยที่ถ้าเราเรียงตามสี เหลือง เอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับ เรียงตามส้มเหลืองฟ้าเขียวนะครับ เรียงสีตามนี้นะครับ มันจะทำให้ของชิ้นนั้นเป็นของระดับสูงสุดเสมอนะครับผม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรจะรู้เอาไว้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ 12 เคล็ดลับในการเล่น Re:Legend นะครับสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาเล่นกันในตอน patch 1.0 ก็ จริงๆแล้วเกมมันเป็นตัวเต็มก็ยังมีบั๊กอยู่นิดหน่อยนะครับ ผมก็ แนะนำอะไรไม่ได้มาก ถ้าเกิดเจอบั๊กก็ให้เราออกเข้าเกมใหม่ได้เลย ไม่จำเป็นต้องกลับไป save นะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ auto save อยู่แล้ว นะครับ แล้วก็สมมติว่าเจอจุดบั๊กที่เราไม่สามารถ save ได้เงี้ยเราก็สามารถ save ก่อนที่จะทำอะไรได้ เช่น กดเมนู save ขึ้นมาแล้วก็ save ได้เลยนะครับ โอเคครับ ในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ก็มีข้อมูลประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วย ส่วนใครมีเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผู้ที่มาดูคลิปก็จะได้เห็นรวมถึงผมด้วยนะครับบางทีผมอาจจะตกหล่นอะไรไปนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณและบ๊ายบายจ้า